วิธีการใช้ แอปของ Gratia นะครับ โดยการสั่งงานผ่านมือถือนะครับ ขั้นตอนแรกคือเราโหลดแอป Rivolo มาก่อนนะครับ แอป Rivolo นี่นะครับ หน้าตาแอปจะเป็นแบบนี้ ครับ พอเราโหลดเสร็จแล้วปุ๊บ ให้เข้าไปที่แอป ครับ หน้าแอปจะ พอโหลดเสร็จแล้วปุ๊บ ลูกค้าจะยังไม่สามารถล็อกอินเข้าได้นะครับ ต้อง register ก่อนครับ ใส่อีเมล ใส่ โซน ใส่อีเมล แล้วก็ ใส่รหัส แล้วกดส่งไปที่ อีเมลครับ แล้วก็เข้าไปดูรหัสที่อีเมล แล้วก็ตั้งรหัสผ่านครับ พอตั้งเสร็จแล้ว เราก็มาใส่อีเมล เสร็จ พอเข้ามาในแอปแล้วนะครับ เอ่อ เราจะ ต้องมีอุปกรณ์ gateway ตัวนี้นะครับ วิธีการเชื่อมต่อ gateway ก็คือ เราจะต้องไปเปิด Wi-Fi ที่โทรศัพท์มือถือนะครับ ต้องเลือกเป็น Wi-Fi ที่ สองจุดสี่ นะครับ พอเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปที่แอป แล้วก็กดบวกด้านบนครับ แล้วก็เลือกที่ Gateway Easy แล้วก็ Next ครับ แล้วก็ใส่ password ของ Wi-Fi นะครับ ที่เราเชื่อมต่อ พอเชื่อมต่อได้แล้ว Gateway ไฟตัวนี้จะนิ่งนะครับ เนี่ยครับ เรียบร้อย เราก็จะได้ Gateway มาแล้ว พอเราได้ Gateway เสร็จปุ๊บ ต่อไปก็คือการจูนกับสวิตช์ไฟของ Gratia นะครับ โดยการเข้าไปที่บวกครับ แล้วก็เลือกจำนวนสวิตช์ที่เราต้องการจะเพิ่ม อย่างสวิตช์ของผมก็คือจะเป็นสามปุ่มนะครับ เราก็เลือกที่สามปุ่ม แล้วเราก็กด next ครับ แล้วก็กดที่สวิตช์ค้างนะครับ ให้ดังหนึ่งติด ครับ โอเค เราก็ได้สวิตช์มาแล้วนะครับ ส่วนชื่อตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้า หรือแล้วแต่เราต้องการเลยนะครับ เราก็จะได้สวิตช์ มา แล้วก็สามารถเข้าไปข้างในสามารถปรับเปลี่ยน ชื่อตามที่เราต้องการได้เลย อันนี้ก็คือเราจะสั่งการด้วยโทรศัพท์ อย่างเช่นเราอยู่นอกบ้านเราก็สามารถสั่งการได้นะครับ เรียบร้อยครับ เท่านี้เราก็สามารถใช้งานสวิตช์ Gratia ผ่านแอปมือถือได้แล้วครับ